สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปี ห้าเก้า นะครับ ไมล์หกร้อยกว่าชั่วโมงมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ยางหน้าใหม่ยางหลังมือสองนะครับ สภาพสวยๆเลยคันนี้ครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับ ด้านหลังนี่เป็นผานใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ผานใหม่ของนาซาไปนะ ครับยางหน้าใหม่เลยครับ ยางหลังก็ดอกยังดีอยู่ครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ ติดง่ายครับ โอเคเดินหน้าไปครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รถปี ห้าเก้า ไมล์หกร้อยกว่าชั่วโมงครับนี่ครับ ภาพสวยๆเลย ท่านใดสนใจก็โทรคุยเลยครับเบอร์โทรเบอร์เดิมศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ ถอยหลังว่า เดินหน้าไป โอเคครับ ตอนนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ